ครับวันนี้เราก็จะมารีวิว สินค้าของเรานะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะครับ ว่าถังกรองน้ำบ่อปลาของเรานะครับ ที่ซื้อไปแบบครบชุดเนี่ยมันจะใช้ดีมากแค่ไหนนะครับ วันนี้มาที่บ้านของลูกค้านะครับ ก็จะเป็นบ่อปลาคราฟแบบนี้นะครับผม ก็ วันนี้โอ้โหน้ำนี่ดำเลยนะครับ สกปรกมากนะครับ เพราะว่า ทางลูกค้าเนี่ยใช้เป็นบ่อพักข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ระบบมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ที่จะ ใช้งานค่อนข้างยากนะครับทำความสะอาดยากมากนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ทางเราก็เลยจะทำการเอา ถังกรองบ่อปลานะครับพอดีบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เอาถังกรองบ่อปลาเนี่ย มา ลองนะครับ ไม่ใช่มาลองครับ ก็เอามาใช้เลยนะครับ มาดูซิว่านะครับ วันนี้น้ำสกปรกมากนะครับ เราจะใช้ถังกรองบ่อปลาเนี่ยของเราเนี่ย นะครับ เอามาลองเลยว่าพอ เปิดเครื่องทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ มีปลาคราฟอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่น้ำนี่โอ้โหนะครับ สกปรกมากนะครับ ผม ดูครับก็คือแทบจะ กรองที่ของทางบ้านลูกค้าเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียไปแล้วนะครับหมายถึงว่า ระบบกรองนะครับ ก็ทำความสะอาดยากมากนะครับ ที่แบบกรองแบบอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลยเอาตัวนี้มาให้นะครับ ตัวที่เป็นตัว แบบ มี ขี้ปลานะครับนี่ครับ สามารถระบายขี้ปลาได้ตัวนี้นะครับ วันนี้เอามาเปิดเลยครับเลยว่าดูว่าจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งน้ำจะใสหรือเปล่านะครับ ผมนี่นะครับ ผมก็วันนี้เอามาลองเลยนะครับ ก็ถ้าเปิดออกมานะครับ ก็จะ ดูว่า นะครับนี่ฮะก็วันนี้นะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ครบชุดนะครับ ผมก็มีทั้งปั๊มนะครับ ทั้ง ใยแก้วนะครับ แล้วก็พวกไบโอบอลนะครับ แล้วก็จะเป็นหินภูเขาไฟอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ผมนะครับ อย่างละ2ชุดนะครับ ก็จะเอามานะครับ ใช้งานแล้วก็มีปั๊มตัว 1,600 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีแถมมาให้อยู่ในครบชุดด้วยนะครับ วันนี้จะมาลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าโอ้โหเนี่ยฮะสังเกตน้ำนี่เน่ามากเลยนะครับนะฮะน้ำเน่ามากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วก็เราจะ ดูซิว่านะครับใช้1คืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ครับมาดูขั้นตอนการ ติดตั้งตัวถังกรองน้ำบ่อปลานะครับ แบบที่มี ตัวระบายขี้ปลานี้นะครับผมก็วันนี้มาทดสอบของจริงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ น้ำนี้เน่ามากนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้ ใส่ตัวใยแก้วนี้ลงไปนะครับ ผมใยแก้วลงไปก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้พอดีว่ามีมือเดียวนะครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็ เอาใยแก้วลงไปก่อนนะครับนะฮะเอาผมวางสาธิตเลยแล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับใยแก้วนะครับเบอร์สองจากนั้นก็ ให้เอาตัว ไบโอบอลนะครับ ไบโอบอลเนี่ยตัวที่2นะครับ ให้เอาลงไปนะครับ ตรงกลางนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นตัว หินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ก็เนี่ยครับเอาไว้บนสุดนะครับ จากนั้นก็นะครับปิดฝานะครับ ปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ใช้ตัว สายนะครับที่แถมมาให้เนี้ยนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปกับตัวทางน้ำเข้านี้นะครับผม ตัวนี้เราก็จะแถมตัวรัดสายรัดไปให้ด้วยนะครับผมนะครับ เชื่อมต่อกับ ทางน้ำเข้านะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็เชื่อมต่อเข้ากับปั๊มนะครับ ปั๊มจุ่มนะครับ ผมก็แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับโอ้โห น้ำนี่เน่ามากนะครับ มองแทบเห็นตัวปลาเลยนะครับ ผมแล้วมีฟองขึ้นมาด้วยนะครับ ครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ในการประกอบตัวถังกรองน้ำบ่อปลานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเปิดทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับ มาดูซิว่าตัว บ่อปลาเนี่ยจะสะอาด หรือเปล่านะครับ ผมเพราะว่าวันนี้นะครับบ่อปลานี้สกปรกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าหลังจากเปิดถังของน้ำบ่อปลาของเราไว้แล้วเนี่ยนะครับหนึ่งคืนผ่านไปนะครับ น้ำจะเป็นยังไงนะครับ ผม นะครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ว่าความสกปรกของบ่อปลานี้ มันสกปรกจริงๆนะครับ ผมน้ำนี่ดำเลยนะครับ ทีนี้จะมาดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยเปิดทิ้งไว้สักคืนนึงแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมมาดูกันเลยนะครับ ผม สวัสดีครับ ก็1วันผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ เราได้นำตัวถังกรองบ่อปลานะครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ ไปติดตั้งให้กับบ้านของลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากผ่านไป1วันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าน้ำที่สกปรกเนี่ยจะ ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วก็ กรองไป1คืนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับ โอ้โหนะครับน้ำใสมากเลยนะครับ นะครับหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ รันไป1คืนเต็มๆนะครับก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยที่เหมือนกับสกปรกเป็นฟองนะครับก็น้ำก็จะใสเลยนะครับแล้วก็จะมีอาจจะมีใบไม้นิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นบอกว่าฝนตกนะครับก็ตอนนี้ก็ ดีแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับน้ำกรองบ่อปลาของบ้านลูกค้าที่ใช้แบบ ของระบบมันเองนะครับก็ไม่ใช้แล้วนะครับก็ใช้ถังตัวนี้แทนเลยนะครับผม นะฮะ พอเปิดไว้ทั้งคืนนะครับดีมากเลยนะครับผมน้ำใสเลยนะครับสังเกตปลานะครับโอ้โห นะครับ ปลานี่ดีมากเลยครับน้ำใสแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีเลยนะครับผม นะฮะก็เห็นไหมครับการที่เรามีถังกรองน้ำบ่อปลาที่ดีๆนะครับมันก็จะช่วยให้ บ่อของเราเนี่ยมันดูดีนะครับผมน้ำใสแล้วก็สะอาดนะครับปลาก็ happy นะครับลูกค้าก็ happy นะครับดูฮะโอ้น้ำใสเลยนะครับ ครับผม นะครับอันนี้สุดยอดนะครับก็เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวสินค้าอื่นๆให้ดูอีกนะครับว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับอันนี้ของลูกค้านะครับบ้านอยู่ใกล้ๆกันเองนี่แหละครับก็เอามาลองติดตั้งให้ดูนะครับก็จะเห็นว่า ใช้งานได้ดีมากนะครับทิ้งไว้1คืนเนี่ยครับน้ำใสเลยนะครับเพราะว่า มันผ่านตัวกรองนะครับทั้งใบเออร์บอลใยแก้วนะครับหินภูเขาไฟนะครับก็น้ำที่ออกมามันก็จะ ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ใสนะครับผมก็ นะฮะก็คลิปนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ยังไงฝากนะครับถังกรองบ่อปลารุ่นนี้ด้วยนะครับผมใช้งานได้ดีมากเลยนะครับนะฮะ นะครับ ก็เนี่ยครับอันนี้คือรีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ